สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการฮีลใจธรรมะพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจชีวิตและธรรมะในมุมมองที่ทันสมัย วันนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบความลับที่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นคือพลังในการดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ด้วยการเสี่ยงโชค แต่ด้วยพลังของใจครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่า ฟังจบคืนนี้ โชคลาภจะเข้ามาได้อย่างไร Part 1 คุณเคยรู้สึกว่าโชคไม่เข้าข้างบ้างไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองตอบคำถามในใจผมหน่อยนะครับว่า คุณเคยรู้สึกไหมว่า พยายามทำทุกอย่างแล้ว แต่โชคลาภก็ยังไม่เข้ามาหาสักที คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนมีโชคดีอยู่เสมอ มีโอกาสเข้ามาไม่ขาดสาย คุณเคยคิดว่าโชคลาภเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าคำตอบของคุณคือ ใช่ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบความลับของการดึงดูดโชคลาภที่ไม่ได้เป็นเรื่องของการรอคอย แต่เป็นการสร้างครับ เราจะมาเรียนรู้ว่า การที่เราสามารถสร้างโชคลาภให้กับตัวเองได้นั้น จะนำมาซึ่งความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่งในชีวิตได้อย่างไร หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า โชคลาภเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เป็นสิ่งที่ต้องรอคอยหรือต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่ในความเป็นจริงแล้ว โชคลาภที่แท้จริงเกิดขึ้นจากพลังภายในของเราต่างหากครับ
ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับว่า การตั้งจิตเมตตาและการอุทิศบุญในทางธรรมะคืออะไร ทำไมการที่เรามีความคาดหวังเชิงบวก ถึงเป็นกุญแจสำคัญในการดึงดูดสิ่งดีๆ และที่สำคัญที่สุดคือคุณจะนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้คุณสามารถสร้างบุญและดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิตได้ทุกวัน เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับ เพราะคำสอนที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโชคลาภความสุข และการใช้ชีวิตไปตลอดกาลครับ สิ่งดีเริ่มจากใจที่พร้อมรับ เมื่อกี้ผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่า โชคลาภที่แท้จริงเกิดขึ้นจากพลังภายในของเราใช่ไหมครับ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนเรื่องของการตั้งจิตเมตตาและอุทิศบุญ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญในการสร้างบุญบารมี และเป็นหนทางในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต 1. การตั้งจิตเมตตา แหล่งกำเนิดพลังบวก เมตตาคือความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากทุกข์ภัยครับ การที่เราตั้งจิตเมตตา ไม่เพียงแต่จะส่งผลดีต่อผู้อื่น แต่ยังส่งผลดีต่อตัวเราเองอย่างมหาศาล ในทางธรรมะ การเจริญเมตตาเป็นบุญใหญ่ประการหนึ่งครับ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ผู้ที่เจริญเมตตาอยู่เสมอ ย่อมเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และอมนุษย์ หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันร้าย จิตใจผ่องใส และเมื่อจากโลกนี้ไป ย่อมไปสู่สุคติภูมิ เมตตาเป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ลดความขุ่นมัวจากโทสะ ความอิจฉาริษยา และความเห็นแก่ตัว ยกตัวอย่างเช่น ลองนึกถึงเวลาที่คุณเห็นคนอื่นมีความสุข แล้วคุณรู้สึกยินดีไปกับเขา นั่นคือเมตตาเบื้องต้นครับ หรือเมื่อคุณอวยพรให้เพื่อนร่วมงานประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการแผ่เมตตาเช่นกัน 2. การอุทิศบุญ คือการที่เราตั้งจิตปรารถนาที่จะแบ่งปันผลบุญที่เราได้ทำไปแล้วให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร บรรพบุรุษ หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทางธรรมะ การอุทิศบุญเป็นการสร้างบุญเพิ่มอีกประการหนึ่งครับ เพราะเป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นการลดความยึดมั่นถือมั่นในบุญที่เราทำไปแล้ว การอุทิศบุญยังช่วยให้จิตใจของเราปลอดโปร่ง ไม่ผูกติดกับความโลภ และพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ข้อคิด สิ่งดีเริ่มจากใจที่พร้อมรับ ในท้ายที่สุดแล้วผมอยากจะบอกว่า โชคลาภไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่เกิดจากใจที่พร้อมรับครับ และเมื่อใจของเราพร้อมรับแล้ว สิ่งดีๆก็จะไหลเข้ามาในชีวิตของเราอย่างไม่ขาดสาย
เมื่อเราเข้าใจความหมายและพลังของการตั้งจิตเมตตาและการอุทิศบุญแล้ว คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน เพื่อดึงดูดโชคลาภเข้ามา ผมจะพาคุณไปสู่ภาคปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการสร้างบุญเพื่อดึงดูดโชคลาภเป็นเรื่องที่ยาก หรือต้องใช้เงินทองมากมาย แต่ผมอยากบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ การทำสิ่งเล็กๆน้อยๆด้วยใจที่บริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอ มีพลังมหาศาลกว่าที่คุณคิดนัก ลองจินตนาการดูนะครับว่า การที่คุณหว่านเมล็ดพืชเล็กๆวันละนิด แม้จะดูไม่เห็นผลในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมล็ดพืชนั้นก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ผลผลิตมากมาย เช่นกันกับการสร้างบุญ การทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะสร้างพลังที่ทรงพลัง และทำให้คุณสามารถดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิตได้อย่างอัตโนมัติ ลงมือทำวันนี้ สร้างบุญเพื่อดึงดูดสิ่งดีทุกวัน ผมอยากชวนคุณมาลองทำภารกิจดึงดูดโชคลาภง่ายๆครับ ลองเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวัน โดยเฉพาะช่วงก่อนนอน หรือช่วงเช้าตรู่ 1. ตั้งจิตเมตตา ก่อนนอนทุกคืน ลองใช้เวลา 1-2 นาที นั่งสมาธิเบาๆ หรือนอนหลับตา แล้วตั้งจิตปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ปราศจากทุกขภัย หรือเพียงแค่ปรารถนาให้คนใกล้ตัวที่คุณรู้จักมีความสุข ระหว่างวัน เมื่อคุณเจอใครก็ตาม ลองส่งความปรารถนาดีให้กับเขาในใจ แม้จะเป็นคนที่ไม่รู้จักก็ตาม การทำเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจของคุณเต็มไปด้วยพลังงานบวก 2. อุทิศบุญที่ทำมาแล้ว หลังจากการทำความดี ไม่ว่าคุณจะทำบุญเล็กน้อย เช่นช่วยเหลือผู้อื่น หรือทำความดีใหญ่ๆ เช่นบริจาคทาน ให้ตั้งจิตอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร บรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก่อนนอนทุกคืน ระลึกถึงบุญที่คุณได้ทำในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาดีๆ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการปฏิบัติธรรม แล้วอุทิศบุญนั้นให้แก่ทุกดวงจิต เพื่อเปิดช่องทางให้พลังงานดีๆ กลับมาสู่ตัวคุณ 3. สร้างความคาดหวังเชิงบวก เริ่มต้นวันด้วยความคิดบวก ตื่นเช้ามา ลองกล่าวคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเองเช่น วันนี้จะเป็นวันที่ดีของฉัน หรือฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต มองหาโอกาสและสิ่งดีๆ ในแต่ละวัน พยายามมองหาสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม การฝึกมองโลกในแง่ดี จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามามากขึ้น จำไว้นะครับว่า สิ่งดีเริ่มจากใจที่พร้อมรับ โชคลาภไม่ได้อยู่ไกลตัว แต่อยู่ที่ว่าใจของเราพร้อมที่จะรับมันหรือไม่ เมื่อใจของเราเต็มไปด้วยเมตตา และพร้อมที่จะให้ โลกก็จะตอบแทนเราด้วยสิ่งดีๆ
ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เดินทางสำรวจเคล็ดลับในการดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิตด้วยหลักการตั้งจิตเมตตาและอุทิศบุญ เราได้เรียนรู้ว่าโชคลาภที่แท้จริงเกิดจากพลังภายในของเรา การตั้งจิตเมตตาเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานบวก การอุทิศบุญเป็นการแบ่งปันและเปิดรับสิ่งดีๆ การสร้างความคาดหวังเชิงบวกช่วยดึงดูดโอกาสเข้ามา วันนี้คุณได้อาวุธสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะดึงดูดโชคลาภให้กับชีวิตของคุณ ผ่านการสร้างบุญเพื่อดึงดูดสิ่งดีทุกวัน จำไว้ว่า ใจที่เปิดรับชีวิตที่เต็มไปด้วยโชคลาภ เราสามารถสร้างโชคลาภให้กับตัวเองได้ด้วยการเริ่มต้นจากใจของเรา คนที่ฝึกจิตใจให้พร้อมรับสิ่งดีๆวันนี้คือคนที่พร้อมสำหรับความสุขและความสำเร็จในทุกๆวัน ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมะเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และโชคลาภอย่างไม่ขาดสาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ